โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2511 บนเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน 64 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 85 คน ข้อมูลครูและบุคลากรในโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางเนตรนภาสารวัน ครูประจำการจำนวน 5 คน ช่างไม้ 4 1 คน ครูธุรการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และวิทยากรช่วยสอน 1 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2556 นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ ทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ดำรงชีวิตเหมาะสมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูมืออาชีพ ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน การเรียนดี กีฬาเก่ง เร่งพัฒนา ชาวประชาร่วมใจ อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมคู่ใจ มารยาทไทยคู่กาย เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภาษาถิ่น เขมร ลาว การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้เรียน ด้วยการจัดให้มีการออกกำลังกายตอนเช้าก่อนเข้าเรียน และการเล่นกีฬาหลังเลิกเรียน และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ตรวจสุขภาพและให้ความรู้แก่นักเรียนภาคเรียนละ 2 ครั้ง ส่งเสริมนักเรียนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่ม และระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนเข้ารับการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญต่างๆ เช่น วันแม่ วันพ่อ วันไหว้ครู ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น ปลูกต้นไม้ประจำชีวิต จัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สวนอาเซียน นักเรียนมีทักษะในการทำงาน ทำงานอย่างมีความสุข มีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต เช่น การเพาะเห็ดใส่ถุงพลาสติก การเลี้ยงปลา และการปลูกผัก ด้านการจัดการศึกษา ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นข้อมูลในการออกแบบพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ตามบริบทของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผลโดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย ผู้บริหารโรงเรียนมีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการประชุมครู ประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองเพื่อวางแผน หาแนวทางในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศภายใน กำกับติดตาม ตรวจสอบ และนำผลไปใช้ปรับปรุงการเรียนการสอน มีการดำเนินการเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการสร้างแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น ห้องสมุดโรงเรียน แปลงเกษตร บ่อเลี้ยงปลา โรงเห็ด นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ทั้งภายในจังหวัดและนอกจังหวัดศรีสะเกษทุกปีการศึกษา ด้านอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริม เช่น สวดมนต์ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ การอบรมคุณธรรม น้องไหว้พี่ ประกวดมารยาทไทย การนำเสนอภาษาอาเซียนทุกวัน ด้านมาตรการส่งเสริม ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การเพาะเห็ดใส่ถุงพลาสติก การเลี้ยงปลา การปลูกผัก ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2556 สถานศึกษา 1. ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 พุทธศักราช 2554 ถึง 2558 ระดับการศึกษาปฐมวัย 2. ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 พุทธศักราช 2554 ถึง 2558 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประถมศึกษา 3. ดีเยี่ยมระดับ 3 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการจัดอาหารกลางวัน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการเด็กกินอิ่มเรายิ้มได้ จังหวัดศรีสะเกษ 4. รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุด โรงเรียนขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 5. ระดับดี การประเมินโรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ผู้บริหาร นางเนตรนภาสารวัน ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมประเภทผู้บริหาร ในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2557 ครูได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2556 ได้แก่ นางสาวยุพินมีผลกิจ นายวีรพันธ์สานนท์ และนางเบญจลักษณ์สุขโต ครูได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2557 ได้แก่ นายวราวุธคำชัย นางทันจิราด้วงกลาง นางสาวยุพินมีผลกิจ นายวิรพันธ์สานนท์ และนางเบญจลักษณ์สุขโต นักเรียน เด็กชายวีรศักดิ์สอนแก้ว เด็กชายนพดลปรังสี ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องร่อนกระดาษพับ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เด็กหญิงนันสินีสามารถ เด็กหญิงธนิชาบุญทอง และเด็กหญิงสิริญญาศรีด้วง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทำอาหารจานเดียวประเภทข้าว และอาหารหวานขนมไทย ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เด็กหญิงทิติวรจันแจ้ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4
ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย